วันนี้ฉันจะมารีวิวหลังดู Delete ใน Netflix หลังดูจบไปแปดตอนด้วยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนอนไม่หลับเอาจริงๆเลยนะ คือตอนแรกฉันคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้คงเดาได้ไม่ยากแหละ คง feel feel Black Mirror แหละ โทรศัพท์มือถือลบคนได้ แต่พอดูถึงตอนจบโอเคเลย อันนี้ของจริง เอาเรื่อง แกมันเป็นซีรีส์ที่ปิดจบทุก อี พี ด้วยปมใหม่ๆ และหักมุมดังแอะทุก อี พี และที่สำคัญซีรีส์เรื่องนี้เล่นประเด็นดราม่าได้แบบเจ็บแสบแต่แฝงความระทึกไว้ตลอดทั้งเรื่อง แล้วตอนจบยังไงก็ต้องมีภาคสองฉันสงสัยจริงๆนะทุกคนว่าสรุปแล้วไอ้ทูเนี่ยมันยังไงกันแน่วะหกตัวละครบนโปสเตอร์นะทุกคนมีบทบาทหมดแต่ก็ยังดูเหมือนว่าตัวละครบางตัวเนี่ยยังมีการซ่อนอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นตัวละครเจ้านาย เจ้านายดูเหมือนว่าบทยังซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่ คือการปิดจบในซีซั่นหนึ่งมันเหมือนการเปิดเรื่องเพื่อจะไปในซีซั่นสองนึกออกใช่ปะออกแบบด้วยเป็นตัวละครอีกตัวที่ฉันว่าบทจะต้องกักอะไรไว้อยู่ การกลับมาของนางมันจะเป็นยังไงต่อวะ โอ๊ยใครที่ยังไม่ได้ดูบอกเลยว่าพลาดมากเพราะว่าเรื่องนี้กระแสแรงจริงติด top สิบถึงยี่สิบเก้า ประเทศใน Netflix ลุ้นมากว่าภาคต่อจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นทุกคนคะไปดูเลยค่ะ กระแสจะได้ดีๆ เพราะฉันอยากให้เขาสร้างภาคต่อฉันค้างคาฉันรอดูไม่ไหวแล้วไหนใครดู Delete จบแล้วบ้างมีความเห็นยังไงกันก็ลองมาคอมเมนต์ให้คนอื่นอ่านเลยนะ